เขาไปแพร่ที่ไหนอีกไม่รู้แล้วเราจะตามกันได้ยังไงนะครับผมก็ลงทุนสั่งนะหารือกับสถาบันจุฬาภรณ์
เสียงเข้าไปหมดแล้ว
นะครับและสถาบันจุฬาภรณ์ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย ก่อนหน้าเราได้มาแล้วเนี่ยผมก็บริหารจัดการ นะผมก็หารือสถาบันจุฬาภรณ์มันมีเครื่องตรวจที่เรียกว่า rapid test นะฮะอันนี้ตรวจภายในเจาะเลือดเราเนี่ย ภายใน 2-3 นาทีเรารู้ผลเลยว่าเราบวกหรือเราลบ นะครับแต่ชุดนะจากในแพทย์ที่สถาบันจุฬาภรณ์แนะนำ ผมยืมมา10,000 ชุดแล้วผมนำมาใช้วันที่ 9 ได้เวลาสมควรนะครับขอเปิดนะป้ายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานีณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
จากวันวานสพมเขต 4 สู่สพมปทุมธานีวันนี้นั้น ผู้บริหารข้าราชการครูพร้อมเพรียงกัน 24 กุมภาพันธ์ฤกษ์ยามดี รวมขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ให้มัธยมศึกษาต่อจากนี้ โรงเรียนเยี่ยมครูยอดนักเรียนดี เพื่อลูกหลานปทุมธานีของเราเอ่ย มัธยมศึกษาปทุมธานีของเราในวันนี้นะครับ
ยกในแรงตรง
ในวันสำคัญอีกหนึ่งวันของพวกเราชาวมัธยมศึกษานะครับในพิธีเปิดป้ายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานีในวันนี้นะครับต่อจากนี้นะครับ 22 โรงเรียนมัธยมศึกษาของเราจะรวมเป็นหนึ่งเพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อลูกหลานชาวปทุมธานีของเราต่อไปครับ ครับและต่อจากนี้นะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานีภายใต้การบริหารของดร.นิยมไผ่โสภาท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานีนะครับพร้อมด้วยท่านผู้บริหารนะครับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านก็จะได้ร่วมกันนะครับพัฒนาในเรื่องของคุณภาพการศึกษานะครับสมดังคำกล่าวที่ว่าคนสำราญงานสำริดมีประสิทธิภาพนะครับเพื่อลูกหลานชาวปทุมธานีของเราต่อไปนั่นเองนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานีก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากภาคีเครือข่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกอบจ.ปทุมธานีนะครับซึ่งท่านจะได้มาร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษาในจังหวัดของเรานะครับรวมถึงเรื่องของสวัสดิภาพความปลอดภัยนะครับให้มีความปลอดภัยนะครับจากโรคาพยาภัยใดๆทั้งปวงและมีความเจริญก้าวหน้านะครับของจังหวัด และในลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกอบจ.ปทุมธานี ครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไม่ให้สัญญาณนะครับรบกวนทุกท่านกล่าวคำว่าสพมปทุมธานีพร้อมกันนะครับ 1 2 3 สปทุมธานี ขอบพระคุณครับผมเพื่อที่ร่วมกันขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษานะครับเพื่อลูกหลานชาวปทุมธานีของเราต่อไปครับ ศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานีในวันนี้ครับและหวังเป็นอย่าง